ใกล้แล้วงานช้างนะคะกิจกรรมหนึ่งในงานช้างนะคะ
ครับ
ก็คือกิจกรรมประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ครั้งที่
ครับ
3 รอบปฐมนิเทศนะคะ ให้กับสาวงาม 35 คนในการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ทะสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ 2568 ค่ะ
ครับ
โดยเมื่อวานนี้นะคะ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาที่หอประชุมจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ นายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ครั้งที่ 3 รอบปฐมนิเทศ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมงานค่ะ
ครับซึ่งการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์ผ้าไหมสุรินทร์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีที่งดงามให้แก่จังหวัดสุรินทร์เราด้วยผ่านบทบาทของผู้เข้าประกวดในฐานะที่เป็นตัวแทนของความงามความสามารถแล้วก็บุคลิกที่เหมาะสมก็มีผู้สมัครทั้งสิ้น34 คนด้วยกันสำหรับในการ ประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ในปี 68 นี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ที่เวทีกลางสนามแสดงช้างในงานทัศถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านที่สนใจที่อยากจะไปชมความงามความงดงาม ของสาวงามทั้ง 34 คนเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะไป ให้กำลังใจเข้าไปดูไปชมได้นะครับในงานด้วยหรือจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ธิดาผ้าไหมสุรินทร์และก็เพจของ PR สุรินทร์ได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ในวันนั้นนะคะ วันที่มีการ
อืม
ประกวดนะคะธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
ครับ
ทางสวท.สุรินทร์เราก็มีการถ่ายทอดสดด้วยเนาะ
ไลฟ์สด
ค่ะ ไลฟ์สดด้วยนะคะก็
ครับทางเพจสวทสุรินทร์
ติดตามนะคะ ใครที่ไม่สะดวกนะคะที่จะไปดูนะคะ
ครับ
ค่ะ อาจจะติดภารกิจนะคะ ก็ดูผ่านนะคะ ไลฟ์สดของเราได้นะคะ
ครับ